ฝนจะตกแล้วรีบเดินเถอะเจ้าแม่หญิง
เสียงฝีเท้าม้านี่
เจ้า
มืดค่ำป่านี้ไผ่ควบม้าไปไหนพี่เพื่อน ผีม้าบ้อง
ไอ้ชุม ที่แท้ก็เป็นผีเลี้ยงของเองนี่เอง
ไอ้เสือ นี่มาเชียงสาด้วยหรือ
เอ็งหนีไปก่อน
หรือว่า เราจะลองวิธีนี้ดู
เฮ้ย
เป็นเพราะเจ้าเข้ามาช่วยข้าหรอกนะ ข้าเลยเข้ามาช่วยเจ้า เรารีบไปกันดีกว่า
โอ๊ย โอ๊ย
ไปเถอะ
BugabooInter